สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องของ On Art Book นะคะ วันนี้นะคะพี่ออนก็เห็นว่าใกล้ช่วงเทศกาลวาเลนไทน์แล้วนะคะ ก็เลยจะมาทำวิดีโอนะคะ วาดดอกกุหลาบด้วยสีน้ำนะคะ แล้วก็ใช้พู่กันแท้งค่ะ วาดง่ายมากเลยนะคะ น้องๆสามารถวาดตามได้เลย ถ้าไม่มีพู่กันแท้งนะคะ สามารถใช้พู่กันธรรมดาได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าพู่กันแท้งเนี่ยมันก็จะสะดวกที่จะพกพาไปวาดนอกสถานที่อะไรแบบนี้นะคะ มีน้ำที่แท้งอยู่ตรงที่จับอะค่ะ ก็จะเป็นแบบใส่น้ำครั้งเดียวแล้วก็ใช้ไปตลอดเลยนะคะ แล้วก็เวลาจะเปลี่ยนสีเราก็เช็ดกับผ้าหรือทิชชู่นะคะ แล้วก็บีบๆนวดๆตรงแท้งน้ำนิดนึงให้น้ำมันละลายสีออกไป แล้วก็เปลี่ยนสีได้ตามปกตินะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีพู่กันแท้งนะคะ ก็ใช้พู่กันธรรมดาแล้วก็นำมาวาดตามคลิปวิดีโอแบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งจะเป็นพู่กันแท้งหรือพู่กันธรรมดาเนี่ย ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยใช้ปลายส่วนปลายของพู่กันในการวาดนะคะ ค่อยๆร่างรูปไม่ต้องกดพู่กันเยอะนะคะ เพราะว่าเราจะวาดดอกไม้ดอกกุหลาบเนี่ยดอกเดียวนะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดก็คือว่าข้างในเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะเป็นวงเล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นจุดเล็กๆ แล้วก็เวลาที่ออกมาด้านนอกมากเท่าไหร่เนี่ยตัวกลีบนะคะ การวาดกลีบเนี่ยก็จะกว้างขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นกุหลาบที่ยังไม่ได้บานเต็มที่นะคะ ก็คือกำลังจะบานนะคะ ก็จะมีความ มีกลีบโดยรอบนอกนะคะ ก็คือไม่ไม่ถึงกับใหญ่มากนะคะ จะเป็นกลีบที่ห่อหุ้ม ตัวดอกไม้ตูมอยู่ตรงกลางนะคะ ก็จะมีรูปร่างลักษณะแบบนี้เลยนะคะ วาดเส้นโค้งลงมาสำหรับ ส่วนตัวดอกนะคะ แล้วก็ลงสีนะ น้องๆสามารถเลือกสีเองได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีชมพู สีม่วง สีน้ำเงิน สีส้มนะคะ ตามที่เราอยากจะให้ดอกกุหลาบของเราเป็นสีไหนเราก็เลือกสีนั้นได้เลยนะคะ นำมาทั้งวาดแล้วก็ ลงสีถมสีเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญก็อย่างที่บอกก็คือพยายามใช้ส่วนปลายพู่กันในการร่างรูปนะคะ แต่ว่าถ้าใครวาดดอกใหญ่มากๆเนี่ย ตรงพื้นที่ใหญ่ๆเนี่ยเราสามารถกดพู่กันได้เลย เพราะว่า มันก็จะได้เต็มสีเต็มค่อนข้างเร็วนะคะ แต่ว่าถ้าใครวาดดอกเล็กจิ๋วเนี่ยก็ไม่ต้องกดพู่กันมากนะคะ ก็ค่อยๆวาดตามวิดีโอได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนขั้วนะคะ ก็จะมีใบเล็กใบน้อยนะคะ ก็จะมีใบที่เอ่อเป็นเส้นโค้งแอ่นนะคะ ให้ดูอ่อนช้อยนิดนึงค่ะ แล้วก็แต่ละใบไม่ไม่ต้องมีขนาดเท่ากันนะ ก็คือวาดให้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ เราก็จะมีทั้งใบที่ ชูขึ้นหรือตกลงมาแบบนี้นะคะ สลับกันไปค่ะ เป็นยังไงคะ ก็อยากจะให้น้องๆวาดแล้วก็ ทันในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเอาการ์ดไปให้เพื่อนหรือว่าให้ใครให้คนที่เรารักอะไรแบบนี้นะคะ ก็ขอให้คนที่น้องๆมอบให้เนี่ยเขาชอบภาพที่น้องๆวาดนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ